เอามาอย่างหนีพูดหน่อยๆมาอย่าง
กลับแล้วล่ะเดี๋ยวก็กลับแล้ว
เอา
มาอีหยังก่อค่ะ
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
อันนี้ฮอดคิ้วซ้อมอย่าของอยู่ขึ้นไปซ้อมเต้นไป
เอา
เอาคือ
จังได
เอาแบบไหนนี่
เอา
คือมาไล่หลานเฮา
ขึ้นไปซ้อมเต้นรอไง
เอาซ้อมเต้น
ไม่เต็นท์หรอ
ซ้อมเต้น
ซ้อม
เข้าใจอยู่ว่าไม่เต็นท์ซ้อมเต็นท์แบบไหนคะ
พี่หมอนอิงพี่หมอนอิง
นั่นแหละก็แบบไม่เต็มพอ
ซ้อม
พี่หมอน
ไปซ้อม
เต้น
อิง
เต้น
ไม่ชอบซ้องเต็นท์
ซ้อมเต้นรอ
พี่หมอน พี่หมอน
เออคนเขียนสแตนอัพ
ซ้อมเต็นท์
ฮะ มาคือกันเถอะละสู
นี่มือนี่เขาสื่อเสือในหนาสามนิ้วมาลูกหลา
เออมาคือหมอนเถอะ
ขี่ฟองน้ำบอกเลย
กลับแล้วเหรอ
เจ้าจิไปใช้เจ้าซ่อมแล้วแล้วจิ
กลับไปเนี่ยเขานอนอยู่นี่
อันนี้หมอนอีกอันนั้นหมอนขีด
บอกเลยว่าคน
อันนี้หมอนคิก
คนตก
อันนี้หมอนนั่น
หมอนบักอือนี่หมอนบักอือ
หมอนขีด
หมอนฟักทอง
นี่หมอนบักอือ
หมอนบักอืออันอันหมอนงั้น
เออ
เออหมอนมงคลเนาะหมอนบักอือเนาะ
ก็จังว่าเห็นอยู่กับวงสองคือบอกไปอยู่น้ำวงสอง
ไข่
เฮ้
อยู่วงหนึ่งค่ะ
ย
ไม่เห็นอยู่วงสองปกติ
เฮ้ย
อ้าวเห็นอยู่วงสองก็จะคิดว่าอยู่วงสองหรอ ก็อยู่วงหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไปทำอะไรไปทำอะไรกับเด็กๆวงสอง
ฉันก็อยู่กวนใจเธออยู่นี่แหละ
ไปทำอะไรกับเด็กๆวงสองไปทำอะไ
อ๋อ
มันอยู่วงสองเขาไม่ได้ซ้อม
ร
ชอบเขาก็ไปจีบเขาไปงั้นแหละเด็กน้อยวง
เออน่าก็ยอมรับก็พูด
เอาก็ไปทำชุด
สองเนาะ ต่ออแต่แอ
ชุดซอยเหล้า พี่วัดไปได้มา
เมื่อคืนก็ไปทำช่วยเขาอยู่ ไปกินหมูกระทะช่วยเขา
พี่วัดเหรอ
บอมาหรอกเหมือน
เออบ่เห็นบ่เห็นมื้อนี้มื้อนี้บ่เห็นมาแต่เมื่อวาน
ไปเห็ดหมูกินหมูกระทะทางไหนบุ
ไม่ได้ว่าง
ก็สิ.